มาฆะมหาบูชาถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกัน จาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกัน พันสองร้อยห้าสิบองค์พันสองร้อยห้าสิบองค์ มาฆะมาฆบูชาถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกัน จาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์ พระอรหันต์มาประชุมกัน พันสองร้อยห้าสิบองค์พันสองร้อยห้าสิบองค์
มาฆบูชา วันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ แก่เหล่าพระอรหันต์ พันสองร้อยห้าสิบองค์ ผู้ทรงอภิญญา ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา ที่มาประชุมกัน โดยมิได้นัดหมายณเวรุวันมหาวิหาร ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม